จริงๆไอ้หลุยส์ปาสเตอร์เนี่ยก็คือเป็นคนค้นพบว่ามันมีสิ่งมีชีวิตที่เล็กแล้วก็ซึ่งไอ้การค้นพบเนี่ยก็นำไปสู่เรื่องของการผลิตวัคซีนหรืออะไร
อืม
เรื่อง
อ่า
มากมายแต่ว่า
ของการแพทย์ก็คือชื่อคนนี้จริงๆแล้วเขาก็จะอยู่ในวงการ
แพทย์
แล้วมันก็มีคนบอกว่าจริงๆแล้วหลุยส์ปาสเตอร์คิดเรื่องนี้เพราะว่าเขาทำเบียร์แล้วมันมีปัญหาแล้วก็ต้องการหาคำตอบให้ได้ว่าทำไม
แพทย์เนาะ
นี่นี่
มันถึงมีปัญหาอะไรเงี้ย
นี่โปรโปรเบียร์มากเลย
ใช่ใช่
<laughs> คุณคุณว่าเป็นไปได้ไหม
พวก ผมว่าไอ้คนนี้เป็นคนเดียวกับบอกว่าที่มนุษย์มารวมตัวกันปลูกบาเล่ว่าจะมาทำเบียร์ <laughs> ไม่ทำอาหารนี่แหละ
<laughs> แต่เป็นว่าเราเราเกิดไม่ทัน
เรา
อ่า
จริงบ้างไม่จริงแต่ว่าก็แกก็เคลมแหละว่าเพราะเพราะว่านามสกุลอ่ะตัวนามสกุลแกเป็นปัจจุบันก็คือเป็นอุทิศให้กับยีสต์ที่ทำลาเกอร์เบียร์ชื่ออะไรนะพี่ตูน
ไม่รู้ อ๋อ
ชื่ออ่าพาสโทเรียนุสนะครับ
อ่า
นี่คือชื่อของยีสต์ลาเกอร์
ลงท้าย คือหลุยส์ปาสเตอร์แล้วก็ลงท้ายด้วยอานัสมั้ง
อ่า อ่า
เอ้ยลงท้ายด้วยนุสเออเออ
นุส
ปาสโตเรียนุส
ครับ อ่าก็คือก็คือแกก็เป็นคนค้นพบสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว
แล้วก็ แล้วก็ค้นพบที่แลบของโรงเบียร์ที่ชื่อว่าคาลสเบิร์กด้วย
อันเนี้ย
อ
อืม
นะฮะ
ืม
แล้วก็มันไม่ใช่หลุยส์ปาสเตอร์คนเดียวมันมีคนที่ทำมาก่อนหน้านั้นหลายๆคนเลยครับอืม
นักวิทยาศาสตร์ ครับ จริงๆต้องบอกว่าเอ่อสมัยก่อนช่วงที่มีการค้นพบเรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์หลายคน คืออาจจะไม่ได้ทำคนเดียวอ่ะมันเรานึกอาจจะดูการ์ตูนเยอะไปว่าคนที่ใส่หลอดทดลองทำไปอยู่คนเดียวผมเชื่อว่ามันต้องมีทีม
อ่า อ่าฮะ
อาจจะแบบผู้ช่วยทีมงานอยู่ข้างหลังไอ้คนนี้เป็นคนล้างล้างขวดโหลขวดแก้วอะไรเงี้ยคือแต่ว่าเวลาเวลาประกาศอาจจะอาจจะเคลมคนเดียวอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า หรือคนใดคนหนึ่งที่เป็นผู้นำอะไรแบบนี
อะไรอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าเอาเป็นว่าก็คือเป็นทีมนักวิทยาศาสตร์ในยุโรป
้
อืม
ที่เกี่ยวกับโรงเบียร์นี่แหละ
ครับ
นะครับโดยมีคุณหลุยส์ปาสเตอร์เนี่ยเป็นน่าจะเป็นคนที่แบบทำงานที่สุดหรือเป็น head อะไรเงี้ย
อืมโอเค
นะครับ